Kak Yah ป่วยเป็นโรคเนื้องอก เป็นซิสต์ แล้วก็ติดเชื้อในรังไข่ รู้สึกว่าแบบใจยุบเลยแหละ ใจคอไม่ดีเลย ตอนนั้นพอไปตรวจอีกทีหมอว่าไม่มี
หายไปเลย
มันยุบหายไปเลย อาการมันดีขึ้นอย่างแบบไม่คาดคิดอะ Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kak Yah อยู่บ้านยาว Rantau Panjang. Kak Yah ป่วยเป็นโรคเนื้องอก เป็นซิสต์ แล้วก็ติดเชื้อในรังไข่ ตอนนั้นก็คือปวดมาก เดินไม่ได้ หน้ามืด ใช้ชีวิตลำบาก ทำงานก็ไม่ได้ แม้กระทั่งจะลุกกินข้าวเลยก็ไม่ได้ ปวดมากเลย ก็เลยไปหาหมอ รักษาก็คือได้กินยา ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็แก้ปวดเท่านั้น ก็อาการไม่ได้ดีขึ้น ก็คือ ก็เจ็บเท่าเดิม อยู่เหมือนเดิม เดินไม่ได้เหมือนเดิม มันก็แค่แบบบรรเทา ตอนที่วันแรก แรกๆ ที่ว่าไปตรวจมาคือว่าใจยุบเลยแหละ แบบว่าหนึ่งเนื้องอก แบบเนื้องอกคือแบบว่า พอพูดถึงเนื้องอกนี่รู้สึกว่าแบบใจยุบเลยแหละ ใจคอไม่ดีเลย แล้วก็มาบวกอีกกับว่าเป็นซิสต์ทั้งสองข้าง จิตใจกะยะแบบยุบเลย แบบ เรายังอายุยังน้อยอยู่ โอกาสที่จะมีลูกก็ยังมีโอกาส ผ่าตัดต้องผ่าตัดทั้งสองเลยแหละ ซีสต์กับเนื้องอกอัน คือวันนั้นหมอนัด แล้วก็ไปบ้านญาติ แล้วก็เขาแนะนำให้กิน Limgar Kak Yah ก็ลองกินได้ขวดหนึ่ง ระหว่างกินนั้นอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็น้ำมันจะไหลออกมาทางช่องคลอดนั่นแหละ แล้วก็ออกมาเป็นน้ำ แล้วก็ออกมาเป็นน้ำเยอะมากเลย แล้วก็พออยู่สักพักก็ออกมาเป็นเลือด เลือดนั้นมันจะออกมาแบบสีมังคุดน่ะ พออยู่สักพักประมาณ 2 ชั่วโมง Kak Yah ก็ไปตรวจ หมอก็ซาว หมอบอกว่าเชื้อที่หมอตรวจก็คือไม่มีแล้วนะ มันไหลออกมา หายไปหมดเลย แล้วก็จากที่ว่าซีสต์ที่ว่า 4 เซน ก็ลดเหลือ 2 เซน กินแค่ 1 ขวด หลังจากที่ว่าไปตรวจปั๊บ Kak Yah ก็กลับมากินต่อ กินประมาณได้ 4 ขวด ก็อยู่ประมาณสัก 2 อาทิตย์ แล้วก็หมอนัดตรวจอีกที ตรวจดูอาการปรากฏว่าเนื้องอกไม่มีเลยนะ ก็คือตอนนั้นมันเริ่มเป็นประมาณแค่ 1 เซน เนื้องอกตอนนั้นพอไปตรวจอีกทีหมอว่าไม่มี
หายไปเลย
มันยุบหายไปเลย แล้วก็ติดเชื้อในรังไข่ก็คือไม่มีเลย เชื้อตัวนั้นมันหมดเลย แล้วก็ซีสต์ที่ว่าเป็นสองข้าง จากที่ว่า 4 เซนก็ลดเหลือมา 2 เซน จากที่ว่า 2 เซนก็คือลดหายไปเลย จากที่ว่าหมอบอกว่าต้องผ่าตัด ต้องดูอาการต้องผ่าตัด พอวันนั้นพอไปตรวจอีกที หมอบอกว่าไม่มี ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ กินแล้วรสชาติดีมาก กลิ่นหอมด้วย กระเทียม Lepas tu รสชาติแอปเปิ้ล แต่
แล้วกลิ่นกระเทียมเหม็นไหม
ไม่เหม็น ไม่เหม็นเลย เหมือนกับ itu kita makan น้ำผลไม้ แต่วันที่ไปตรวจนี่ ถามว่า เออ กะไปกินอะไรมาอ่ะ มันลดเร็วมาก อะไรแบบเนี้ย Air tu ชัดเจนมาก แบบอาการมันดีขึ้นอย่างแบบไม่คาดคิดอะ หลังจากที่กินตรวจมาก็คือร่างกายก็แข็งแรงกลับมาเป็นเหมือนเดิม เดินได้ กินข้าวได้ แล้วก็ไปไหนมาไหนได้ แล้วก็ได้กลับมายิ้มใหม่อีกครั้ง <laughs> จากที่น่าเศร้า ก็อยากแนะนำว่าลองค่ะ ลองมาใช้ดูค่ะ ถ้าไม่ลองเองไม่รู้อะค่ะ ผู้หญิงที่เป็นซิสต์เนี่ยแนะนำเลย เนื้องอกก็แนะนำเลย